เรามาพิชิตได้แล้วนะคะ Moraine Lake ค่ะ เราจะขึ้นไปข้างบนภูเขานะคะ
ติดตามให้จบคลิปด้วยนะคะ ท้ายๆคลิปมีอะไรสนุกสนุกมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม ตามมาค่ะ
ขึ้นมาบนภูเขานะคะ เราจะเป็นไปบนยอดภูเขาโน่นค่ะ ตามมาดูนะคะ เขาบอกว่าตรงจุดนี้จะมีหมีใช่ไหม ตรงนี้จะมีหมี มีหมีอาศัยอยู่ในป่านะคะอยู่ในป่าสนนี้ เป็นบ้านของหมีตรงนี้ ไม่อยากเจอ ภูเขาสูงเหมือนกันนะคะ หลายพักเหมือนกันนะคะ กว่าจะถึงจุดสูงสุด You can go first. You can go.
Thank you.
I see you behind, that's okay.
Go ahead. Go ahead.
มาดามติ้งเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ขอนั่งพักก่อนหน่อยนึงนะคะ
5 โมงกว่าแล้วนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่นะคะ สงสัยเป็นเหมือนกับมาดามติ้งนะคะ มาแล้วไม่มีที่จอดรถ ก็ต้องได้รอจนถึงค่ำกัน เราจะไปต่อนะคะ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายก็จะถึงบนยอดเขาแล้วค่ะ ตามมาค่ะ
เราขึ้นมาถึงจุดชมวิวแม่น้ำแล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นพักแรกนะคะ
เขาจัดอันดับให้ ค่ะ Moraine Lake เขาจัดให้สวยงาม อันดับ2ของโลกนะคะ หน้ามันเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งวันเลย สวยไหมคะ สมดังตั้งใจแล้วค่ะ ขึ้นมาถึง มาดามติ้งมาทุกปีนะคะ ปีหนึ่งมา2 ครั้ง3 ครั้งได้ค่ะ ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวก็มา ฤดูร้อนก็มา มาทุกฤดูค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ ไม่ต้องดูมาดามติ้งมากหรอกนะคะ มาค่ำแล้วค่ะ แดดไม่มีแล้วนะคะ แต่หน้ามาดามติ้งนะมันมาดามติ้งก็อยากเข้ากล้องด้วยค่ะ เพราะว่าวิวสวยมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตเข้ากล้องด้วยนะคะ ดูมาดามติ้งด้วยค่ะ อย่าดูแต่วิว สวยดี แดดมาพอดีเลยค่ะ แดดออกพอดี สวยไหมคะคุณผู้ชม แดดออกน้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยค่ะ ดูสิคะ สวยมากๆเลย
Breaking the rules. Breaking the rules.
ให้ชมนะคะ มาดามติ้งจะไม่พูดอะไรนะคะ ให้ชมบรรยากาศความสวยงาม ของ Moraine Lake ค่ะ สวยงาม ข้างบนก็เป็นภูเขา เขาสวยสูงเลยค่ะ เขาสูงเสียดฟ้าเลย สวยงามอันดับ2ของโลกค่ะ แดดออก น้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นนายแบบของเราไหมคะ ดูเขานั่งชิวๆชมบรรยากาศของเลคค่ะ สวยมากมายเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมมาเห็นกับตาจังเลยค่ะ มาดูภาพสดๆ สวยงามมากๆเลย ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะคะ Moraine Lake ค่ะ อยู่รัฐ Alberta ประเทศแคนาดานะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาท่องเที่ยวได้นะคะ โควิดหมดแล้ว ประเทศแคนาดาเขาก็เปิดประเทศแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้แล้วค่ะ
Welcome to Moraine Lake. ฟ้ากับทะเล เป็นของมาดามติ้งแล้วค่ะตอนนี้ ตากล้องของเรา <laughs> ตากล้องก็ทนทน โดนบังคับค่ะ โดนบังคับให้อยู่รอ จนได้เข้ามา เพราะว่าไม่อยากจะเสียเที่ยวเนาะ อุตส่าห์ตั้งใจจะมา
เดี๋ยวเราย้ายจุดชมกันบ้างนะคะ ตามมาค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับมาดามติ้งบ้างนะคะคุณผู้ชม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอีกค่ะ Alberta ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายนะคะ
ยกโป้แถมก้อย สวยมากๆเลยค่ะ มาดามติ้งขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ ตรงนี้คือจุดสูงสุดแล้วค่ะ
ทริป Moraine Lake เรายังไม่จบนะคะคุณผู้ชม ยังมีอีกภาคต่อไปนะคะ ติดตามชมด้วยค่ะ มาดามติ้งขอกำลังใจจากผู้ชมด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมาดามติ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ